สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้รอกมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็นรอกที่ผมเพิ่งถอยเอาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับงานกระพงช่อนนะครับ กระสูบนะอ่าพวกนี้นะครับเป็นงานเก็บนะครับ งานเก็บกระพงด้วย แล้วก็ผมจะมาใช้งานเก็บกระพง งานกระสูบ งานช่อนนะครับช่อนคลองอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็จะเป็นรอกเจ้า Vanford ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าซึ่ง เป็นรอกในดวงใจผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ แล้วก็เบอร์ที่ผมต้องการเพิ่งมานะครับไอตัว ซี สองพันห้า เอส ตัวนี้นะครับ นี่เจ้า Vanford นะครับ Vanford Vanford นะ รอกก็จะเป็นประกันของ Eaton นะครับ ประกัน Eaton นะครับอ่าแล้วก็ เป็นประกันอีกตัวหนึ่งของ เค จี อาร์ ด้วยนะครับอ่ะผมเอามาร้านคันกับรอกนะครับไอตัวนี้ เค จี อาร์ นะ ก็มาดูสเปคข้างกล่องกันเลยนะครับสเปคข้างกล่องเขาก็จะเป็นรอบนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งนะครับกำลังเบรก สาม กิโลนะครับ หรือ เจ็ด ปอนด์นะครับอ่าน้ำหนักโอ้เบามากนะครับ นี่ทำไมผมถึงซื้อนะครับ เพราะความเบาของมันนี่แหละครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งลูกปืนนะครับอ่าก็สายหนึ่งรอบได้ เจ็ดสิบ เซนนะครับอ่าแล้วก็การจุสายนะครับของ spool ก็คือ ห้าปอนด์ได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับอ่าสายที่เป็นหน้าตัดนะครับ หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะอ่าเจ้า Vanford ตัวนี้นะอืม นี่ เจ้า Vanford นะครับ นี่เขาจะเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับ นี่เทคโนโลยีใหม่นะเขาจะสลักไว้ข้างกล่องเลยนะครับ อ่าเทคโนโลยีใหม่ก็คือระบบเฟืองนะครับ เป็น Infinity Exhaust นะครับอ่า Infinity Exhaust นะ แล้วก็ Infinity Drive นะครับอ่าจะเป็นตัวแกนนะครับชักขึ้นชักลงที่จะมีความฟิตมากกว่าเดิมนะครับ ไม่พูดทำทำเพลงอะไรแล้วครับมาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่าเปิดกล่องครับ อืมได้มา unbox แกะกล่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่ะเปิดมาอันดับแรกก็เจอเลยครับแขนนะครับ อ่ะแขนเดิมนะอ่า แขนเดิมนะครับนี่แขนจะเห็นแขนก่อนนะครับก็ตามด้วย คู่มือ นี่คู่มือกับใบรับประกันนะครับนี่ คู่มือ อ่าอันนี้ใบรับประกันนะครับของ Eaton นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับไดอะแกรมต่างๆนะครับอ่าการใช้งานนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ อ่าเขามีไดอะแกรมมาให้เกือบหมดเลยครับเขาทั้ง สองพันห้าร้อย ทั้ง อ่าเบอร์ห้าร้อยทั้ง เบอร์ สามพัน อะไรแล้วก็เบอร์สอง ซี สองพันห้าร้อยนะครับพวกนี้ก็แถมมาให้หมดนะ ไม่ขี้เหนียวนะครับไม่เหมือนค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับที่แม่งโคตรขี้เหนียวไดอะแกรมก็ไม่ให้นะครับอันนี้ผม เห็นดีงามกับเขาเลยนะครับเขาสามารถเอาไดอะแกรมมาให้ลูกค้าได้ดูได้รื้อดูนะครับได้นะไม่เหมือนอี ค่ายหนึ่งนะผมบอกเลยนะแต่ผมไม่บอกชื่อนะครับก็คือเขาไม่แถมอะไรมาเลย คือเขาแถมแต่วิธีการใช้งานซึ่งบางครั้งลูกค้าก็ต้องการบำรุงรักษารอกนะ เออแต่อันนี้ดีมาก เขาแถมมาให้ ลูกค้าจะได้ดูด้วยนะครับจะได้ดูว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างต่างๆเวลาซื้ออะไรก็ซื้อง่ายไม่ต้องไปยุ่งยากต้องไปหาอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะไรนะครับอืมก็คือเราไปร้านเราก็บอกว่าตัวนี้เสียเสียเสียเราสามารถดูได้ <coughs> ดูรายการได้อะ <coughs> ดูรายการแล้วก็ ไป อ่าซื้อได้เลยนะ ไปซื้อที่ อ่า ของ Eaton ได้นะก็บอกเขา นะครับ อ่ะอันนี้ผมดีงาม อ่ะมาดูตัวรอกนะครับนี่ตัดมาแล้วนะ นี่ก็จะเป็นตัวรอกนะครับอ่า Vanford นะครับอ่าเบอร์สองพันห้า เอส นะครับอ่าเบอร์สองพันห้า เอส นะครับ ซี สองพันห้า เอส นะครับแล้วอีกในกล่องนะครับมีอะไรเอ่ยนี่ ในกล่องก็จะมีแผ่นชิมมาให้นะครับ อ่าแผ่นชิมนะครับก็จะมีมาประมาณสี่แผ่นนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับอ่า อ่ามีแผ่นนี้มาด้วยนะครับอ่าจะเป็นระบบใหม่ของเขานะครับเขาแถมมาด้วยนะครับ N อ่าเขาเรียกว่า anti twist fin นะครับ anti twist fin นะไอ้ในนี้ anti twist fin มันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่ anti twist fin ในกล้องเห็นไหมอ่าเนี่ยจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ anti twist fin นะครับ ก็เป็นรอกที่ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอะไรเข้ากล่องดีกว่านะครับ เดี๋ยวมา รีวิวกันต่อ อ่ะชมรูปลักษณ์กันต่อครับนี่ ก็เจ้า Vanford นะครับ คลิกเสียงดังดังดีนะ โอเคผมว่าดังดีเลยแหละอ่ะ ก็เป็นไปไม่ได้ครับต้อง รีวิวเราก็ต้อง ชมความลื่นมันก่อนนะครับอ่า ชมความลื่นนะ อ่ะ อืมความลื่นนะครับ ก็คือผมจับครั้งแรกเลยอ่ะก็คือเบามากนะเออก็ถือว่าเบาเลยนะครับ อ่าเบานะผมว่าเบา ร้อยห้าสิบห้ากรัมนี่เบานะ อืม ว่าเบานะครับอ่าผมบอกไว้ก่อนนะครับอ่าตัวนี้เขา อ่าระบบ ไอตัว body เขาจะเป็นอ่า ซี ไอ โฟร์ พัดนะครับ ซี ไอ โฟร์ พัดนะ เป็นอ่าเป็นวัสดุของทาง Shimano นะครับอ่าแต่ไม่ใช่อัลลอยนะครับอ่า ก็นี่ครับแขนโรเตอร์เป็น เอ็ม จี แอล นะครับเป็น เอ็ม จี แอล นะครับแขนโรเตอร์นะอ่า อ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะ อ่าที่ได้เพิ่มมานะครับก็จะมีอ่า ระบบเฟืองใหม่นะครับเป็น Infinity X-Loss นะครับ X-Loss นะ Infinity X-Loss นะครับไอตัวระบบเฟืองเขานะ อ่า ระบบเฟืองเขาจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ ระบบต่อไปนะครับเป็นระบบแกนขึ้นลงนะครับชักขึ้นลงนะครับเป็นระบบใหม่นะครับของเขาก็คือ Infinity Drive นะครับอ่ะก็จะมีความกระชับมากเพิ่มขึ้นนะครับการชักขึ้นชักลงนะครับรูเขาจะฟิตและกระชับขึ้นนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับตัวผ้าเบรกนะครับเป็น Duracross นะครับอ่าเป็นผ้าเบรกของตัวใหม่ของทาง Shimano ครับ Duracross นะครับจะให้ความทนทานเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็กำลังเบรกที่ดีขึ้น smooth นะครับอ่า แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอ่าก็คือ กันตกท้องช้างนะครับคือตรงนี้นะครับ anti twist fin นะครับ anti twist fin นะอ่านี่ที่มันสำหรับ อ่ากันสายตกท้องช้างนะครับอ่าของเขานะ anti twist fin นะครับนี่หมุนลื่นนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับนี่น่าจะจับพอดีเลยครับกับ งาน กระพงนะครับนี่สายกระพงสายกระพงต้องชอบแน่นอนเลย กระพงช่อนนะครับงานเก็บนะ ผมว่าก็โอเคนะสำหรับปีนี้เขาก็ให้มาทั้งหมดสี่อย่างนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับที่เขาอัปเกรดมาให้นะ ก็ที่ผมบอกไปนะครับ อ่า เดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวผมมาแต่งรอกให้ท่านผู้ชมดู รอสักแป๊บครับ นะครับก่อนที่เราจะ แต่งรอกนะ เรามาชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะว่าตรงกับข้างกล่องหรือเปล่าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากรัมนะครับข้างกล่องเขียนไว้นะ ก่อนนะ เราศูนย์ศูนย์ก่อน อ่ะ ศูนย์ศูนย์นะ จะตรงหรือเปล่า เอา อ่ะตรงครับก็บวกลบนิดหน่อยครับเพราะว่าผมมันจะเป็นตาชั่งแบบละเอียดนะครับถ้าปัดตัวเลขขึ้นไปก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมเป๊ะนะครับ อ่า ปัดตัวเลขนะครับปัดทศนิยมนะ นี่เจ้า Vanford นะ Vanford นะ แล้วก็นี่อย่างหนึ่งนะครับ ชุดแต่งชุดแต่งนะครับนี่ชุดแต่งนะครับราคาไม่แรงนะครับ จากทางค่ายจีนนะครับผมไม่มีเงินซื้อแบรนด์ญี่ปุ่นนะแบรนด์ญี่ปุ่นแม่งอย่างแพงเลยครับ เท่ากับรอกตัวนี้เลย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบนะครับ ของค่ายนี้นะที่ผมไม่เลือก นี่ ตัวแขนเขานะครับเป็นแขนคู่ที่เล็กนะ ที่เล็กนะผมบอกเลยว่า มันจะอยู่ประมาณหก หกสิบสี่มิลนะครับระยะตรงเนี้ยหกสิบสี่มิลนะซึ่งเล็กและเบาเบาด้วยนะอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเสากันล้มนะครับอ่าเสากันล้มนะก็ของจีนเหมือนกันผมชอบนะครับเพราะว่าผมเอาตัวนี้ เสากันล้มตัวนี้เพราะ มันสั้นนะครับผมไม่ชอบยาวนะครับอันนี้มันแค่สามสิบกว่ามิลนะ เออผมชอบสั้นๆนะมันจะได้ลงตัวลงตัวกับรอกนะครับอันนี้ก็แบบแขนสั้นๆนะผมว่าต้องลงตัวแน่ๆแต่ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ผมจะมา ชั่งน้ำหนักเทียบ ตัวแขนให้ดูนะครับอืมต้องมีอะไรแน่ๆ ตัวแขนนะครับ นะนานาท่านไหนอยากลดน้ำหนักนะ บอกเลย ใช้ได้นะอืม อ่ะ นี่เดิมๆนะครับเราตั้งศูนย์ศูนย์ก่อน แขนเดิมนะครับที่ อ่าสิบแปดจุดแปดเจ็ดกรัมนะครับอ่าสิบแปดจุดแปดกรัมแล้วกันนะครับปัดอยู่ประมาณนี้ อ่าสิบแปดจุดแปดกรัมนะครับ แล้วก็มาดูแขนแต่งเรานะครับ ฟึบฟึบ แขนแต่งคู่นะครับนี่ที่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดกรัมนะครับเบากว่านะครับอ่าผมบอกเลยเบากว่าแน่ๆอยู่แล้วครับและสวยด้วยนะครับงานเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับถึงแม้จะเป็นงานจีนนะ อ่ะ ถ้าท่านไหนอยากได้นะครับผมแปะไว้ให้นะครับแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใต้คลิปนะลองไปกดดูนะครับแต่ตัวลิงก์อาจจะอ่า knob ไม่เป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาประกอบรอกดีกว่าครับ อ่ะประกอบดูว่า จะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่นะครับรวมแขนนะ อ่ะ นี่ อย่างสวยเนี่ยลงตัวเลยครับเล็กๆนะครับนี่เห็นไหม มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากเกินไปนะผมว่ามันกำลังดีกับงานกระพงนะอย่างเช่นตรงนี้มันจะมีอ่าตรงบ่านะครับเวลาเราหมุนนะครับงานกระพง เราไม่ต้องใช้แรงนะครับทั้งทั้งที่อ่าตัวเดิมมันจะเป็นเรียบๆเนาะมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีตรงเนี้ย พอดีกับนิ้วเราเลย เรากดเบาๆมันก็ไหลแล้วครับมันก็ไหลแหละนี่ ผมชอบมากเลยนะ ลงตัวมากเลย อ่ะชั่งน้ำหนักดีกว่าครับ เพราะว่าใครใส่แขนคู่ก็คือมันจะเพิ่มน้ำหนักไง แต่อันนี้ใส่แขนคู่ผมบอกเลยว่าลดอ่าลดไหมครับอ่าประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง แล้วกันนะครับผมปัดขึ้นนะ หนึ่งจุดห้าสอง เนาะเนี่ยเห็นไหม ลดลงเยอะเลยนะครับอ่า หนึ่งจุดห้าสอง นะ อ่ะนี่เห็นไหมใกล้ๆนะครับ หนึ่งจุดห้าสอง แล้วกันนะครับนี่แต่ถ้าเราใส่เสากันล้มไปด้วยนะครับเพิ่มของแต่งนะ อ่ามันจะลงตัวเท่าไหร่นะเดี๋ยว เสากันล้มตัวนี้นะครับประมาณสามสิบ สามสิบกว่ามิลนะครับสามสิบแปดมั้งครับสามสิบแปดหรือสามสิบสองนี่แหละ อ่ะ ใส่เสากันล้มด้วยนะ จุ๊บลองดูดิ เหลือกี่กรัม อ่ะ อ่ะ อ้าว หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมครับเท่ากับน้ำหนักเดิมนะ เอ้ยลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับเหมือนจับวางเลย สุดเลยนะครับนี่คือความลงตัวนะครับของเจ้ารอกตัวนี้นะของแต่งนะครับรวมกันก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมเท่าเดิมนะ อ่าถ้าท่านไหนอยากเอาไปจับมาจองมาใช้งานก็ลองดูครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ทั้งเสากันล้มในกรณีเลยนะครับเสากันล้มผมเอาแบบไม่อลังอลังนะเอาแบบเรียบๆนะครับอ่าแต่ดูดูละนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาของแพงนะครับทุกวันนี้ของจีนก็ไม่แพ้ค่ายญี่ปุ่นนะ อ่าถึงแม้มันจะ เล็กๆน้อยๆนะผมก็ไม่ได้ถือนะครับผมเอาเน้นใช้งานผมไม่ได้เอาเน้นขายต่อนะครับไม่ใช่นิสัยของผมที่จะขายต่อแล้วได้กำไรถ้าผมขายต่อผมคงไม่เล่นหลายแบรนด์ขนาดนี้เนาะไม่ต้องเล่นแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งอะไรประมาณนั้นเลยครับ ก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับโดยประมาณนะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม